ผลการดำเนินงานสกรระดับอำเภอบางปลาม้าประจำเดือนกันยายน 2567 วันที่ 3 กันยายน 2567 ประชุมประจำเดือนกันยายน 2567 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีผ่านระบบ Google Meet วันที่ 4 กันยายน 2567 ประชุมประจำเดือนกันยายน 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้า วันที่ 5 กันยายน 2567 ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงาน วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี 2567 และโครงการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี วันที่ 8 กันยายน 2567 เข้าร่วมโครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือปีงบประมาณ 2567 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสุพรรณบุรี วันที่ 10 กันยายน 2567 เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาเรียนดีมีความสุขตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ณ โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์ วันที่ 13 กันยายน 2567 ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดโครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn สกรประจำจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 ผ่านระบบ Google Meet วันที่ 17 กันยายน 2567 เข้าร่วม โครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ณ โดมวัดพระธาตุอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 19 กันยายน 2567 เข้าร่วมพิธีทำบุญวันสถาปนาโรงเรียนและพิธีเปิดอาคารห้องประชุมดอกแก้วสูงสุมานณโรงเรียนบางปลาม้า สูงสุมานผดุงวิทย์ นำนักศึกษาเทียบระดับเข้าร่วมโครงการสัมมนาวิชาการสำหรับผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทอง วันที่ 21 กันยายน 2567 ดำเนินการตรวจปัสสาวะของนักศึกษาเพื่อตรวจหาสารเสพติดณโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมานผดุงวิทย์ วันที่ 21-22 กันยายน 2567 ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมานผดุงวิทย์ วันที่ 24 กันยายน 2567 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จของพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังน้ำเย็น วันที่ 25 กันยายน 2567 เข้าร่วมประชุมวางแผนมาตรการเพิ่มจำนวนนักศึกษาเข้าสอบในภาคเรียนถัดไปณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 26 กันยายน 2567 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดงานแข่งเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 18 ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 2 หอประชุมอำเภอบางปลาม้า วันที่ 27 กันยายน 2567 เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน 2567 ประจำปี 2567 ณ บริเวณหน้าเสาธงที่ว่าการอำเภอบางปลาม้า